รู้สึกว่าชีวิตมันสดใส รู้สึกว่าชีวิตมันทำไมมันง่ายไปหมดนะคะ ในการที่คุณใช้ชีวิตแบบมีความสุข คุณทำได้ไงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นหนึ่งประเด็นนะคะ ที่แบบ มันน้อยคนนะที่จะแบบเป็น The Sun ตรงนี้ เขามองว่าคุณแบบเติมเต็มตัวเองได้หมดทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขส่วนตัวนะคะ ออร่าของคุณอาจจะแผ่ออกมากระทบเบ้าตาเขาอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปอีก2ใบนะคะ กองที่2เขาคิด เขามองคุณแบบไหน เขามองคุณเป็นแบบไหน Judgment นะคะ Judgment เห็นไหมJudgment Judgment เขามีความรู้สึกว่า คุณอาจจะ เป็น Destiny เป็นโชคชะตา นะคะ หรือคุณอาจจะดวงดีโชคดี ที่กำหนดมาแล้วว่าคุณต้องเป็นคนแบบนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ได้นะ เขารู้สึกว่าโชคชะตาทำให้คุณเป็นคนแบบนี้ โอเค แต่มันก็มีบางครั้งที่โชคชะตาเล่นตลกกับคุณ Five of Cups หรือ Five of Chalice นะคะ ก็คือ 5 ถ้วย บ่งบอกว่าคุณอาจจะพบกับความผิดหวัง สูญเสียสิ่งของ หรือคนรัก หรือผิดหวังใน เหตุการณ์อะไรก็ตามในชีวิตที่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วมันทำให้คุณเนี่ย อาจจะต้องพลิกฟื้นตัวเองนะคะ พลิกฟื้นตัวเอง ไปในอีกแบบโมเมนต์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกได้นะคะว่ามันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณหรือเปล่านะ ถึงมันจะไม่มีTemperance ไม่มี Wheel of Fortune ก็สามารถ เหมือนโชคชะตาทำให้คุณ พบกับความผิดหวังอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องความรักแหละนะคะ เพราะว่าถ้วยไพ่ถ้วยหรือว่า Chalice เนี่ยมันก็คือถ้วย มันก็เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เป็นความรักได้นะคะ อาจจะเคยพบเจอกับโชคชะตานะเคยทำให้คุณน่ะเสียเซลล์เรื่องความรัก เขาอาจจะรู้มา แล้วนี่คือสิ่งที่แบบว่า เขามองนะ มองเห็นนะคะ สิ่งหนึ่งในชีวิตที่เขามองเห็นว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่มีความ จะบอกว่ายังไง Seven of Chalice กับหัวเนี่ยมันตีได้ว่าได้สำรับนะคะดูให้ว่า คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันอันนี้กะเพราะว่าไพ่ Seven of Chalice หรือ Seven of Cup เนี่ยก็คือการ มีความฝันเป็นของตัวเองมีเป้าหมายเนาะแต่ไม่ได้หมายความว่าคนกองสองไม่มีเป้าหมายในชีวิตหรือไม่มีความฝันนะแต่มันเหมือนบ่งบอกว่าคุณอาจจะอยู่กับปัจจุบันคุณจะทำปัจจุบันให้มันดีก่อนนะคะคุณอาจจะไม่ได้คิดไปไกลถึงอนาคตว่าเฮ้ยอีก5ปี10ปีฉันจะไปทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะมองดูคุณว่าคุณอาจจะจัดการชีวิตของคุณณปัจจุบันให้มีความสุขก่อนมากกว่าที่คุณจะไปคิดเรื่องของอนาคตนะคะเพราะว่าไพ่3ใบที่มันเป็นปัจจุบันของคุณก็คือ9เหรียญนะคะ King of Cup นะคะแล้วก็ The Sun เนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณอยู่กับความสุขบนพื้นฐานของความเป็นจริงไพ่เหรียญเป็นไพ่ของ สิ่งที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมนะคะไม่ใช่ไพ่ถ้วยที่เป็นจินตนาการหรือไม่ใช่ไพ่ไม้ที่เป็นความคิด นะคะ หรือความฝันเหมือน Seven of Cup ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขามองว่าคุณเนี่ยอาจจะ โชคชะตานำพาให้คุณไปเจอกับเรื่องเหตุการณ์อะไรในชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจรู้สึก ไม่เป็นดังใจ เขามองว่า แต่คุณก็ใช้ชีวิตได้ดีในสายตาเขานี่คือที่เขาคิดถามว่ามีเรื่องความรักไหมเขาอาจจะ คาดหวัง ให้คุณ เลือกเขาหรือ แต่คุณอาจจะเลือกตัวเองนะกองนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะถ้ามองว่าเขาคิดแบบไหนในเรื่องความรักเขาก็คิดว่าคุณเนี่ยเป็นความสุขทั้งหมดของเขาแหละเป็นเดอะซันเป็นคนที่อบอุ่นนะคะเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอาจจะไม่จำเป็นต้องมีเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็อาจจะ เขาไม่ได้ลุ่มหลงคุณแบบเรื่องทางกายนะแต่เขามองคุณด้วยเหตุผลนะคนคนนี้มองคุณแบบเป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนที่มีเหตุผลใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจมองคุณเขาไม่ได้ใช้หัวใจมองคุณ นะโอเคประมาณนี้นะคะคนกองสอง ไปต่อที่กองสุดท้ายกันนะคะเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวคลิปเต็มอีกนะคะเมื่อวานนี้ก็นั่งลบคลิปลบไฟล์นะที่หายตัวไปเนี่ยคือช่วงเย็นน่ะแล้วก็แบบ อยู่จนดึกเพราะว่าลบไฟล์นี่แหละนะ ลบไฟล์ลบเขาเรียกอะไรนะไฟล์วิดีโอนี่แหละค่ะที่อัดคลิปเราเนี่ยสายมูนะคะก็ต้องลบออกนะไม่งั้นแบบมันจะอัดต่อไม่ได้ไฟล์มันเต็ม นะคะ เครื่องมันแบบรองรับได้ไม่เยอะนะคะเครื่องราคาถูก <laughs> บ้านยากจน <laughs> นะ อ่ะโอเค มาดูกันนะคะว่า คนกองที่สามเขามองคุณแบบไหน นะคะเขามองคุณแบบไหน เขามองคุณแบบไหน I love you baby I never stop you come I The date why เขามองว่าคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์กับอะไรมาหรือเพิ่งจบกับเหตุการณ์อะไรมานะคะ ว้าว โอ้นะคะอาจจะเพิ่งจบกับคนรักแฟนมานะคะอกหักนะคะ คุณเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีรักในตัวเองเป็นคนหยิ่งนะคะอาจจะเป็นคนที่ไม่รับความช่วยเหลือจากใครอาจจะเป็นคนที่ คือ มีศักดิ์ศรีอะนะคะถ้าจะให้ฉันลดศักดิ์ศรีของฉันไปทำอะไรที่มันแบบ คุณจะไม่ยอมนะคุณเป็นคนแบบนั้น แล้วคราวนี้มันก็เลยทำให้เขามองคุณแบบนี้คุณเป็นคนนิ่งๆเฉยๆ แต่รู้อาจจะเป็นคนที่ชอบดูสถานการณ์อยู่รอบนอกอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบโอ้อวดนะ ไม่อดตัว รู้ทุกอย่างว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นแต่คุณอาจจะอยู่เฉยๆดีกว่าไม่ใช่เรื่องอะไรเงี้ยคุณเป็นคนแบบนั้น ถ้าใครไม่ขอความคิดเห็นคุณคุณก็ไม่ได้เอ่ยไปนะคะไม่ได้หยิบยื่นเพื่อจะไปแบบไปแนะนำเขาอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ได้แบบขอความช่วยเหลือจากคุณคุณอาจจะเป็นคนแบบนี้ ไฮพิเทศขึ้นมาคุณอาจจะเป็นหมอดูอาจจะเป็น นักพยากรณ์นักอ่านไพ่เหมือนหมอนี่แหละนะคะ หรือมี sixth sense มีจิตสัมผัสสามารถ เชื่อมต่อกับ อะไรที่มันเหนือธรรมชาติได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ถึงกับเห็นผีเห็นเผลอหรอกนะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนเซนส์แรง เป็นคนที่แบบว่า ลางสังหรณ์แม่นยำอะไรเงี้ยมากกว่านะคะ เป็นคนที่ดูลึกลับ เป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ ที่แท้จริงว่าคุณคิดอะไร คุณจะทำอะไร คุณจะไปไหน อะไรเมื่อไหร่ คุณจะไม่บอกใครอะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่ อาจจะติดโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะ เขามอง นะ